กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนอ่ะกินน้ำก่อนไม่ดุกันเดี๋ยวจะโดน มากินน้ำลูก กินน้ำเสร็จแล้วมากินข้าวมา อ่ะกินข้าว อ่ะ อ่ะ ตาลครับ กินข้าว ตาลครับ กินข้าวลูกกินข้าว ตาลครับมาหาแม่มา ตาลมาหาแม่มา นะน้ำตาลมากินข้าวลูก กินแล้วกินฮะ กินข้าว กินข้าวกินข้าว กินข้าวลูกพี่วัว พี่วัวอันนี้ของพี่วัวลูก อันนี้ของโย่งลูกของโย่งกินข้าวลูกกินข้าวก่อนแม่รู้แล้วรักแม่เดี๋ยวกินขนมกินข้าวก่อน น้ำตาล ลูกรักของแม่ต้องประเคน ลูกรักของแม่ต้องประเคนดูสิกินข้าวกินข้าวลูกแม่แดงกินข้าวค่ะ ตัวเล็กกินข้าว กินข้าวลูกกินข้าวโย่งกินข้าวลูก อันนี้แม่เอานมอัดเม็ดมาให้กินหรือเปล่า กินหรือเปล่าเรากินหรือเปล่า กินหรือเปล่าน้ำตาลกินไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน กินไหมลูกตัวเล็กกินหรือเปล่าอ่ะนมอัดเม็ดตัวเล็ก แม่แดง นมอัดเม็ดลูก เนี่ยเดี๋ยวมาม่าป้อนหมดทุกตัวเลย ตัวใหญ่ได้กิน2 เม็ด ดาว พี่วัว นมอัดเม็ด สามสี สามสีครับนมอัดเม็ด อร่อย แม่ไปหาพี่น้ำตาลก่อนมาโย่ง อันนี้นมอัดเม็ดลูกอร่อย อร่อย อร่อย ตาลครับ อันนี้นมอัดเม็ดลูกอร่อย อร่อย แม่ให้นะพี่น้ำตาล สามสี อาโย่งอ่ะ อ่ะดาว แม่แดง พี่วัว พี่วัว ตัวเล็ก ตัวเล็ก พี่น้ำตาลครับ โย่งอร่อย อร่อยนี่แม่จะเอาไอ้นี่แซลมอนให้กินนะ มากินลูก เนี่ยแซลมอน ให้สามสีก่อน อ่ะ พี่วัว ตัวเล็ก โย่ง ดาว แม่แดง พี่น้ำตาล ลูกรักของแม่ต้องเดินไกลหน่อยอ่ะพี่น้ำตาลคะ อันนี้ของลูกแซลมอน สามสี โย่ง พี่วัว อ่ะใครอีก ดาว แม่แดง ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กโดน สามสีแย่งแล้ว สามสี ดาว ตัวเล็ก พี่วัว แม่แดง โย่ง พี่น้ำตาลสองอัน พี่น้ำตาลแม่ให้สองอัน กินทีละอันเดี๋ยวแม่ถือรอลูก ดูกระดิกหางนี่ ลูกรักของแม่ กินแล้วก็เลอะทรายดิ ล้างถังเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวใส่ขนมล้างแล้วอันนี้น้ำเต็มเต็มละ แม่ใส่ขนมให้ เอามาให้ขนมลูกอ่ะน้ำตาลอ่ะโอ้ลูกอ่ะกินขนมก่อนลูกรัก โย่ง พี่วัว แม่ให้ลูก ดาวแม่ให้ลูก หนูแม่ล้างกระทะให้แล้วนะ ขนมอยู่นี่นะลูก เอาขนมไปกินนะ โบ มาหาแม่เร็วมากินข้าวลูกมากินข้าวลูกเอมาเร็วเอมาเร็วมามา มาโอ้สวัสดีลูกสวัสดีลูกเอาโบไปไหนมาลูกระวังรถระวังรถลูกระวังรถโบระวังรถมานี่มาหาแม่มา มามามา เออะกินกับพี่อ่ะ กิน กิน กินซะลูกกินซะ กินเยอะๆลูกนอนซะนอนซะกิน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 เยอะๆลูกกินเยอะๆเอกินขนมเหรอลูก อยู่กับพี่โบลูกมีความสุขอะจุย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 ลูกหมอ